ดูค่ะ เพจนี้ไม่ค่อยได้ไลค์ก็เลยต้องไลค์กระตุ้นหน่อยนะคะเดี๋ยวคนจะลืม <laughs> เป็นลม ตกใจเลย จะเบียร์จะเบียร์เล่าจะตกใจเลย อ่ะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดี สี่พันห้าร้อย คนดูขอสัก ห้าพัน คนนะคะขอสัก ห้าพัน คนเมื่อวานนี้ฮานอยแตกบนบนล่างเลยนะคะโอ้ยไม่ได้ใส่แคปชั่น ขอสัก ห้าพัน คนนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดหาตอนนี้หนึ่งไลฟ์สดอยู่ที่เพจแม่น้ำหนึ่งแปดแปดตอนนี้หนึ่งไลฟ์สดอยู่ที่เพจแม่น้ำหนึ่งสองนาทีค่ะแต่ว่าไม่ได้ใส่แคปชั่นลูกค้าไม่ต้องตกใจนะลืมกดค่ะ ลืมใส่แคปชั่นลูกค้ากันเลยสิงงเดี๋ยวบัดทีนี้ วันนี้วันนี้แอบมีความแต่งหน้าลูกค้าแต่งบางๆเบาๆนะคะลูกค้าก็ก็ ปกติจะเห็นแบบหน้าแบบสดแบบที่สุดนะคะ ก็ไม่ได้ทาอะไรหรอกค่ะทาแป้งค่ะทาแป้งทาอายแชโดว์ ปาดมาคาร่าทาปาก ปัดแก้มน้อยนึงซ้ำนี่ล่ะ ไปได้ ซุมือก็บ่ค่อยแต่งค่ะ ไม่ค่อยชอบแต่งหน้า สวัสดี หกพันสามร้อย คนดูลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน ใครเข้ามาแล้วฝากกดลิงก์ที่ปักหมุดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน หกพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนหนึ่งจะให้แนวทางฮานอยโฮจิมินห์นะคะหนึ่งจะให้แนวทางฮานอยโฮจิมินห์หนึ่งจะบอกทุกคนว่า เอ่อ หนึ่งเนี่ย มันถึงเวลาบอกหรือยังอะ บอกได้ไหมอะ คือคือจริงๆกับเพจนี้ก็เป็นเพจของหนึ่งอีกอันนี่แหละแต่ว่าหนึ่งไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะก็เลย คนดูก็เลยจะประมาณนี้นะคะ เออ เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าให้ฟังแต่ขอรอ รอเวลา รอเวลาสักประแดบแป๊บแป๊บแป๊บ จะเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยนะคะขอสัก สองพัน คนพอนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แนวทางโฮจิมินห์นะคะแล้วก็จะปล่อยจะปล่อยรัฐบาลไทยให้วันนี้ ผมยาวเร็วมากจริง ดูผมหนึ่งดิ ทุกคนยังทักเลยว่าผมยาวเร็วมากดู เบิ้งค่ะ ผมยาวเร็วนะยาวเร็วมาก ยาวเร็วใช่ไหมทุกคนจะบอกว่าเออผมยาวเร็วจริงๆแม่ทำไมผมยาวเร็วมาก ลูกค้าขอ สองพัน คนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อย หนึ่งจะให้แนวทางฮานอยโฮจิมินห์บ่มีคนกดกูบ่ให้แล้วรัฐบาลรัฐบาลไทยงวดนี้กูบ่ให้อีหลี บ่ได้สนเด้อ เยสิจื งั้นรัฐบาลไทยตัวนี้ไม่มีงวดไม่มีตัวเน้นนะคะตัวเน้นมีแค่สองตัวที่ลงให้เลยนะคะ ส่วนตัวเน้นอีกตัวหนึ่งขอยังไม่ให้นะคะ อีกแล้วมันก็บล็อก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 ออกอะ แล้วมันก็ลบออกอะเนี่ยมันโดนปิดการเข้าถึงแน่นอน เนี่ยคนไม่ถึงหมื่นอะ คนดูน้อยมากจริงนุ่น จริงปุยนุ่นคนดูน้อยมากน้อยแบบงงมากอะ คนไม่ถึงหมื่นอะ ถ้าคนไม่ถึงหมื่นนะงวดนี้หนึ่งไม่จุดธูปจริงๆยังไงหนึ่งก็ไม่จุด จุดแหละแต่ว่าไม่ลงอะเพราะว่าแบบไม่ไหลอะ ช็อกอะไม่เคยคนดูเท่านี้อะดูดิ เก้าพันสองร้อยคน ปกติคนดูเป็นหมื่นอะหมื่นหนึ่งอะขึ้นแป๊บเดียวอะตอนนี้เหลือเก้าพันกว่าคนอะ เก้าพันสาม เอาเป็นว่ารัฐบาลเอาเป็นว่าถ้าไลฟ์นี้นะคะคนดูไม่ถึงหนึ่งหมื่นคนนะคะงวดนี้หนึ่งจะหนึ่งจะไม่เอาเลขธูปปู่ลงให้ไม่ไลฟ์แจกนะคะแล้วก็ไม่ลงให้นะคะเพราะว่า ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวจริง ไม่จุดเลยอะค่ะ งวดนี้จะไม่จุดเลขธูปปู่เลย ปู่จะได้พักด้วย จริงนะ คนดูอะ คนดูแบบ อามเช็คแชร์ให้บอสหน่อย
ค่ะ สองพันสี่ร้อยแชร์
ฮะ อะไรนะ
สองพันห้าร้อยแชร์
ไม่ไลฟ์ยาวจนหวยออกเลยนะไหมรอแบบรอลุ้นหวยอย่างเดียว ธูปปู่ก็ไม่จุดแล้ว ปู่พัก ให้ปู่พักไปเลยได้ไหมคนดูเท่านี้คือแบบ ฉันจะร้องไห้ ฉันจะร้องไห้จริงๆนะคนดูเท่านี้คนดูหมื่นกว่าคนเนี่ย ฉันจะร้องไห้อ่ะ ฉันรู้สึกแบบ เออ ทำไมวะ เอาเป็นว่าไม่ไลฟ์แจกธูปปู่แล้วกันค่ะงวดนี้ อันนี้พูดเรื่องจริงแบบจริงจังเลยค่ะ เพราะว่ารับไม่ได้จริงๆคนดูเท่านี้รับไม่ได้เลย ไม่จุดให้เสียเวลาเลยค่ะ เอาเลขตามที่ให้ในกลุ่มเลย มาก็มาเข้าก็เข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าค่ะ เอาเป็นว่างวดนี้ไม่จุดรัฐบาลไทยดีกว่าค่ะ คิดว่านะคะ ไม่จุดดีกว่า สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ สบู่ ไม่ไหวจ้ะ ขนาดนี้ก็ไม่ไหวจริงๆคนดูเหลือ หมื่นหนึ่งพัน คน ก็จะให้ไปดูเพจปลอมกันแทนนะคะแล้วก็ พอโดนแดกก็มาด่าเพจจริงกันน่าจะน่าจะดี เพราะว่าเขาชอบด่าเพจจริงกันอยู่แล้วเวลาที่ ให้เลขเยอะโอ้โหอย่างนั้นนี้ เหี้ยเพจจริงมีก็ไม่ดูไปดูเพจปลอม ยางมัดผมเมียไปไหนอะ ป้าเห็นไหม
ยังไม่ได้มัดผมมานะ
ยังไม่ได้มัดมาแต่เมียถือยางมาด้วย อาเห็นยางมัดผมไหม ไปตกอยู่ไหนอีกแล้ว สวัสดีหนึ่งหมื่นคนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีคนดูก็ไม่ต้องดูค่ะไม่แจกแค่นั้นเองนะแจกแค่ฮานอยนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีหนึ่งหมื่นคนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะลูกค้าขา เอ่อเดี๋ยวหนึ่งแจกแนวทางฮานอยโฮจิมินห์นะคะเดี๋ยวแจกแนวทางฮานอยโฮจิมินห์นะคะ ลูกค้างวดซ้อมลำนะคะก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์แจกนะคะไม่ได้ไลฟ์แจกรัฐบาลไทยเดี๋ยวซ้อมลำเลยนะคะทีเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วหนึ่งมีซ้อมลำวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะ แล้วหนึ่งก็กะว่าหนึ่งจะงดซ้อมลำวันที่สิบห้าตอนตอนเย็นเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะต้องมาไลฟ์สดแจกรัฐบาลไทย ลูกค้านะคะแต่ว่าหนึ่งของงวดนี้หนึ่งขอไม่จุดแล้วกันนะคะธูปปู่ ประกาศเลยนะคะงวดนี้ไม่จุดธูปปู่ค่ะ เพราะ ขอบคุณมากๆค่ะไม่มีอะไรจะพูด แทงนะคะจิ้มบ้านมีโชคที่ปักหมุดได้เลย ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงนะคะจิ้มบ้านมีโชคที่ปักหมุดได้เลยนะคะ ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงนะคะจิ้มบ้านมีโชคที่ปักหมุดได้เลยนะคะ